โอ้คือนั่งโก้แท้
ได้แก้วมาใหม่
โอ้ยมัน
อากาศกระชิกๆเอ้ย
มันเหมาะกับหนูเด้หนูว่า
นี่ลมหนาวมานะครับได้แก้วงามๆไม่ผู้สาวใหม่นะครับ ดูดน้ำยังบอกพ่อมีโตพี่น้ำ
ตัวหยัง
ตัวการ์ตูน นี่ตัวการ์ตูน
จักตัวหยัง
เอออันนี้เก็บ
ตาหักแท้วะ
อันนี้หลอดหลอดนี่เวลาเฮาไปกินข้าวกินหยังแม่นบ่เดี๋ยวเวลาอ่ายังบ่ทันกินเฮาก็เก็บจังซี่ เก็บหลอดป้องกันฝุ่นกันแมลงวันนะครับผม นี่ยังไม่พอนี่ฮะมีเชือกให้ มีเชือกล็อกตรงนี้ เวลาพกโกโก้
เอาไว้ถือ
ใช่ถือโกโก้เก๊ๆนะ
ใส่เป็นบ่น้อของผู้หญิง
อืมเอาใส่บ่เป็นคือหมู
โอ้ยนี่มันแกะ
นี่นี่นี่หักอย่างนี้
เออ
ตาบดี
โอ้แย่บ่ออกเออได้เว้ย
นี่ นะครับ เชือกอันนี้ก็เอามาคล้องใส่ เก๋ๆ ใครชอบนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นลดราคาด้วยของ CIVAGO แก้วน่ารักน่ารักสีชมพู สีครีม มีหลายสีหลายแบบให้เลือกด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ กดจิ้มตะกร้าสินค้าได้เลยครับผม